สุนัขตัวหนึ่งเป็นสุนัขจรจัด มันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่มีคนพลุกพล่าน ชอบไปตามตลาดหรือบ้านที่มีอาหารเยอะๆ เพราะด้วยความที่มันเป็นสุนัขไร้บ้านไร้เจ้าของทำให้มันมีนิสัยลักกินขโมยกิน เพื่อความอยู่รอดของตัวมันเอง ทุกครั้งที่มันขโมยอาหารมาได้ มันมักจะนำอาหารหนีเข้าไปในป่า เพื่อหลีกหนีจากมนุษย์และหลีกหนีสุนัขตัวอื่นๆ มาแย่งอาหารไป แต่เจ้าสุนัขตัวนี้มันไม่ได้มีนิสัยที่ดีเท่าไหร่นัก ชอบทำตัวอันธพาลหาเรื่องสุนัขตัวอื่นๆไปทั่ว แม้ว่ามันจะกลัวสุนัขตัวอื่นมาแย่งอาหาร แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่ชอบแย่งอาหารคนอื่น ทุกครั้งที่มันเห็นสุนัขตัวอื่นๆที่ดูอ่อนแอกว่ามันคาบอาหารมา มันก็จะเข้าไปแย่งทันที และหลบเข้าไปในป่าเช่นเคย แต่เรื่องการเอาตัวรอดของมันนับว่าเป็นพรสวรรค์ เพราะมันมีไหวพริบในการหลบหนีเดาใจมนุษย์ได้ง่าย แต่น่าเสียดายที่บางทีมันมีความคิดหรือมีปัญญาที่โง่เขลา เพราะในบางครั้งมันคิดว่าตัวเองมองเห็นอาหารชิ้นใหญ่ จึงแอบขโมยมา แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันคิดว่าเป็นอาหารกลับกลายเป็นแค่สิ่งของเท่านั้น วันหนึ่ง ในขณะที่มันกำลังเดินหาอาหารอยู่นั้น มันบังเอิญเจอลูกสุนัขตัวหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆมองอาหารโดยแววตาละห้อยและหิวโหย มันได้แต่คิดหัวเราะเยาะขบขันในใจ และคิดว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ช่างขี้ขลาดตาขาวเสียจริง มันจึงเดินเข้าไปและเอ่ยกับลูกสุนัขว่า นี่เจ้าหมา เจ้าจะมัวยืนมองอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยหรือไง ข้ารู้นะว่าเจ้าหิว แล้วจะให้ข้าทำยังไงล่ะท่าน ก็ข้าไม่มีบ้าน ไม่มีเจ้านาย ให้ข้าวให้น้ำ ข้าก็เหมือนเอ็ง แต่ข้าไม่ขี้ขลาดแบบเอ็งหรอก หิวก็ขโมยมาเลยสิ เจ้ากลัวมนุษย์พวกนี้ขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าสุนัขได้แต่ส่ายหัวในนายให้กับลูกสุนัข เพราะความขี้ขลาดนั้น มันจึงคิดแผนการสนุกๆเพื่อกลั่นแกล้งเจ้าหมาน้อย โดยการบอกกับเจ้าหมาน้อยว่า เอาอย่างนี้ข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าเห็นหญิงตรงหน้านั้นไหม เจ้าเข้าไปอ้อนนางหลอกให้นางหลงเจ้าเอ็นดูเจ้า จากนั้นข้าจะเห่าเรียกความสนใจนาง แล้วจะรีบคาบเอาเนื้อชิ้นนั้น และวิ่งหนีไปนะ ข้าจะรับหน้าให้เอง เมื่อลูกสุนัขได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกซาบซึ้งใจ ที่สุนัขตัวนี้จะช่วยตน ซ้ำยังอุตส่าห์รับหน้าแทนอีก ลูกสุนัขค่อยๆเดินเข้าไปหาหญิงสาวเจ้าของชิ้นเนื้อนั้น ก่อนจะหมอบลงและค่อยๆเอาหน้าเข้าไปออดอ้อน กระทั่งหญิงสาวยอมใจอ่อนคล้อยตามลูกสุนัข เธอจึงเล่นกับมันด้วยความเอ็นดู เจ้าสุนัขมองลูกสุนัขด้วยความขบขันและคิดว่าเจ้าหมาน้อยนั่นช่างโง่เขลาเบาปัญญาเสียจริง ซ้ำยังหัวอ่อนหลอกง่ายแค่เขาเอ่ยปากจะช่วยมันก็เชื่อเขาเสียจนหมดใจ เมื่อเห็นว่าเจ้าหมาน้อยทำตามแผนของตน เจ้าสุนัขจึงหักหลังเจ้าหมาน้อยโดยการขาบกิ่งไม้ขนาดใหญ่โยนใส่หญิงสาวเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
โอ๊ย
และเป็นไปตามแผน หญิงสาวร้องโอดโอยที่อยู่ดีๆมีกิ่งไม้ที่ไหนก็ไม่รู้กระเด็นมาโดนตัวเอง ในจังหวะนั้นเองเจ้าสุนัขรีบคาบเนื้อชิ้นนั้นและวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าทิ้งไว้เพียงเจ้าลูกหมาน้อยผู้น่าสงสารที่หลงเชื่อในความเจ้าเล่ห์ของเจ้าสุนัขนิสัยเสีย เมื่อเจ้าสุนัขเข้ามาในป่ามันเดินคาบชิ้นเนื้อไปเรื่อยๆอย่างสบายใจและแอบหัวเราะเยาะเจ้าหมาน้อย ระหว่างทางมันเดินผ่านลำธารใสสะอาดแห่งหนึ่งมันจึงชะโงกหน้าลงไปมองพลันต้องตกใจบางอย่างมันมองเห็นสุนัขอีกตัวคาบเนื้อเอาไว้เหมือนกับตนเองหากแต่มีขนาดชิ้นใหญ่กว่า ด้วยความโลภและนิสัยอันธพาลชอบแย่งอาหารคนอื่น มันจึงคิดจะแย่งชิ้นเนื้อจากเจ้าสุนัขที่อยู่ตรงข้ามมันมา ทำไมเจ้าสุนัขตัวนี้ถึงมีเนื้อชิ้นใหญ่กว่าข้าล่ะ ไม่ได้การละ ข้าจะแย่งมาให้ได้ มันคิดในใจก่อนจะอ้าปากกว้างเตรียมแย่งเนื้อของสุนัขอีกตัว ทำให้ชิ้นเนื้อที่มันคาบเอาไว้อยู่หล่นลงไปในน้ำและจมหายไป มันตกใจไปชั่วครู่และมองดูดีๆอีกครั้ง ทำให้เจ้าสุนัขตัวนี้แทบล้มทั้งยืนในความโง่เขลาของตนเอง สุนัขอีกตัวที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่เป็นเพียงเงาสะท้อนของตัวเองจากลำธารที่ใสสะอาดเท่านั้น เจ้าสุนัขทำได้แค่ยืนมองชิ้นเนื้อที่จมหายไปแล้วพร้อมกับด่าทอตัวเองที่วูวามและถูกความโลภและความขี้อิจฉาเข้าครอบงำจนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรจริงไม่จริง มันจึงตัดสินใจก้มหน้าคอตกเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อหาเนื้อชิ้นใหม่ แต่มันก็ต้องแปลกใจอีกครั้งเมื่อเห็นลูกสุนัขจรจัดที่มันเคยกลั่นแกล้งตอนนี้กำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย ข้างๆมีหญิงสาวคนเดิมที่คอยลูบหัวและมองดูมันอย่างมีความสุข เมื่อเจ้าลูกสุนัขเห็นตนมันจึงเดินเข้ามาหาและบอกกับเจ้าสุนัขว่า ข้าจะไม่โกรธท่านหรอกที่ท่านหลอกข้า เพราะท่านทำให้ข้ามีบ้านอยู่ หญิงสาวคนนี้ตกลงจะรับเลี้ยงข้า ข้ามีบ้านมีอาหาร ไม่ต้องเร่ร่อนจ้องขโมยของของใครอีก เมื่อเจ้าสุนัขได้ยินเช่นนั้น มันยิ่งรู้สึกละอายใจ ที่ตนเคยหัวเราะขบขันในความโง่เขลาเบาปัญญาของเจ้าลูกหมานี่ แต่ความจริงแล้วเป็นตัวเขาเองที่โง่เขลาเบาปัญญา แยกแยะระหว่างตัวเองกับเงาของตัวเองไม่ได้ และผลกรรมจากการหลอกลวงเจ้าลูกหมา เขาต้องเสียเนื้อที่แสนอร่อยไป เพราะความโลภและความโง่ของตนเอง